ตอนที่ 7 สัญญา ภาพเหตุการณ์วันนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวผมไม่หยุด ฉากที่เรายืนจูบกันต่อหน้าผู้คนในตลาด มันเป็นภาพที่น่าอับอายที่สุด ไม่รู้ว่าผมทำไปได้ยังไง หลังจากวันนั้นก็ผ่านมา2 วันแล้ว ผมยังไม่กล้าไปเสนอหน้าให้มันเห็น มันเองก็ดูเหมือนจะเงียบไป ไม่ได้ทักทายเลยตั้งแต่เกิดเรื่อง ทั้งที่มันเป็นคนเริ่มก่อน แต่กลับหายไปเหมือนผมเป็นคนผิดซะอย่างนั้นกำลังนั่งเหม่อถึงหน้าไอลีออน ก็ได้ยินเสียงเรียกของพี่บอยดังขึ้น ผมสะดุ้งเล็กน้อย แล้วเงยหน้าขึ้นมายิ้มให้ หมอคะ มีเคสด่วนค่ะ ครับครับ ผมลุกจากเก้าอี้ และเดินไปทำงานต่อ วันนี้ทั้งวันยอมรับว่าไม่มีสมาธิมากพอ ทำเอาพี่พยาบาลถึงกับถามบ่อยๆว่าโอเคไหม ไม่สบายหรือเปล่า แต่ผมยังคงยิ้มแย้ม ถ้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทางที่กำลังว้าวุ่นเพราะไอ้เด็กม.ปลายคนนั้น ลงจากรถไฟฟ้าแล้ว ผมก็เดินจากปากซอยมาเหมือนทุกวัน ปกติแล้วมักจะมีไอลีออน คอยตามแกล้ง แต่วันนี้ผมเดินมาคนเดียว โดดเดี่ยวไม่มีใคร มองไปทางไหนก็ไม่มีแม้แต่เงาของมัน ทำไมใจผมมันเจ็บแปลบอย่างนี้นะ ผมชอบมันเข้าให้แล้วจริงๆใช่ไหม แล้วเหตุใดมันปล่อยให้ผมอยู่ในสภาพนี้ทั้งที่มันเป็นคนเริ่มก่อน เป็นคนเริ่มทำให้ใจผมมันสั่นไหว หมอเมธีจ๊ะ ได้ยินเสียงเรียกของป้าร้านอาหาร ผมจึงหันไปมอง แกยืนรอผมเหมือนมีเรื่องจะเม้ามอย สีหน้าราวกับคนที่กำลังจะลงแดง คนที่กำลังจะลงแดงเพราะมีเรื่องอยากจะเล่า แต่ไม่ได้เล่าอะไรเทือกนั้น สวัสดีครับป้า ผมยกมือไหว้ตามมารยาท สวัสดีจ้า จริงๆป้าก็ไม่อยากพูดหรอกนะ แต่มันอดไม่ได้จริงๆ ตอนนี้กลับมีท่าทางเหมือนไม่อยากจะพูดซะอย่างนั้น สรุปคือยังไงกันแน่ครับป้า พูดมาได้เลยครับ ผมยินดีรับฟัง แกมองซ้ายแลขวาและยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ผมเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เมื่อ2 วันก่อน หมอกับลูกชายร้านทองจูบกันที่ตลาด ได้ยินอย่างนั้นดวงตาของผมก็เบิกกว้างทันที มีคนถ่ายรูปแล้วเอาไปส่งให้เฮียเจ้าของร้านทองดู เขาโกรธใหญ่เลยล่ะ ที่ลูกชายเขาไปจูบกับหมออย่างนั้น ได้ยินข่าวว่าบังคับลูกไม่ให้ออกไปไหน ไม่ให้ใช้โทรศัพท์ จนกว่าจะยอมรับผิด และไม่ทำพฤติกรรมผิดเพศอย่างนั้นอีก วินาทีนั้นหัวใจของผมมันบีบรัดตัว จนเจ็บจี๊ดๆสรุปที่มันหายไปเพราะเรื่องนี้นี่เอง แม้ว่ามันจะเป็นคนเริ่มก่อน แต่ผมก็มีส่วนผิดเหมือนกัน หากไม่มีผมมันก็คงไม่ทำอะไรแบบนั้น ผมควรจะเข้าไปแก้ปัญหานี้ช่วยมัน เพราะถึงอย่างไร มันก็แค่เด็กม.ปลาย คงคิดแก้ปัญหาไม่เก่งเท่าผู้ใหญ่อย่างผมหรอก ขอบคุณป้ามากนะครับที่บอก งั้นผมไปแล้วนะ ผมไม่รอให้แกพูดอะไร รีบเดินจากมาทันที มุ่งหน้าไปยังร้านทองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าร้านทอง แงนขึ้นไปมองชั้นสองตรงหน้าต่างห้องไอลีออน ป่านนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะ ช่วง2 วันมานี้ ผมเองก็ไม่ได้กลับมานอนบ้านเลย ไม่รู้เรื่องอะไร หากอยู่มันคงจะมายืนที่หน้าต่าง แล้วส่งสัญญาณเพื่อเรียกผมแล้ว หมอ มาทางนี้เร็ว เสียงนั้นเรียกความสนใจผม หันไปมองก็พบว่าเป็นเจมาลี แม่ของไอลีออนนั่นเอง แกกวักมือเรียกให้เข้าไปหา อยู่ที่ประตูเล็กๆ ซึ่งเป็นทางออกฉุกเฉินของบ้าน ผมเดินเข้าไปหาและยกมือไหว้ สวัสดีครับเจ๊ ลีออนเป็นยังไงบ้างครับ ตามเจ๊มาก่อนเร็ว ดูท่าทางแกเหมือนมีพิรุธ คาดว่าคงไม่อยากให้เฮียหยวนเห็นกระมัง ผมจึงเดินตามไปอย่างว่าง่าย และระแวดระวังที่สุด เกรงว่าหากเฮียหยวนเห็นอาจจะเกิดเรื่องได้ ผมเดินตามมาจนถึงหน้าห้องไอลีออน ข้างนอกถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจลูกใหญ่ ไม่นึกเลยว่าคนที่ตามใจลูกมาโดยตลอดอย่างเฮียหยวน จะทำอย่างนี้กับลูกชายได้ลงคอ เจ๊เป็นห่วงลีออน มันไม่ยอมออกมากินข้าว มันบอกถ้าเฮียไม่คบกับหมอ มันจะไม่ยอมออกมา ไม่ยอมกินอะไร เฮียโกรธมาก เลยสั่งขังไว้จนกว่าจะคิดได้ แต่เจ๊เป็นห่วง กลัวว่าลูกจะเป็นอะไรไป หมอช่วยเข้าไปพูดเกลี้ยกล่อมให้มันกินข้าวหน่อยนะ ได้ครับ ขอบคุณเจ๊มากนะครับ ที่ไม่รังเกียจเรื่องผมกับลีออน ผมพร้อมที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับลีออน ถ้าจะทำให้เจ๊กับเฮียสบายใจ เจ๊ไม่มีปัญหาหรอก แต่เฮียนะสิ แกพูดพลางส่ายหน้า จากนั้นก็ยกถาดข้าวมาให้ผม คาดว่าคงเตรียมไว้รอตลอด พอเป็นห่วงลูกชาย เจ๊แกไขกุญแจให้ และเดินไปดูต้นทาง ส่วนผมยืนถือถาดข้าวและเคาะประตูห้อง เพราะมันล็อกจากด้านในด้วย บอกแล้วว่าไม่กิน มาเอากลับไปเถอะ มันส่งเสียงออกมาทันทีที่ได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง ถ้าไม่กินจะเอากลับไปแล้วนะ ผมส่งเสียงไป หลังจากนั้นคนที่อยู่ด้านในก็รีบเปิดประตูทันที วินาทีแรกที่เห็นผม มันยิ้มกว้างด้วยความดีใจ แต่ดูสภาพแล้วโทรมมากๆ เหมือนไม่ใช่ไอลีออนคนเดิม มันจะโถมตัวเข้ามากอด แต่ผมยกถาดข้าวมาขวางไว้เสียก่อน มาทำหน้าหงอย แล้วเดินกลับเข้าไปในห้อง เมื่อผมวางถาดข้าวไว้บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว มันไม่ละความพยายาม ถือโอกาส โถมตัวเข้ามาโอบกอดผมเอาไว้อย่างแนบแน่น ราวกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนานซะอย่างนั้น ผมค่อยๆส่งมือขึ้นมาโอบกอดมันเช่นเดียวกัน ลูบเบาๆบนแผ่นหลังกว้างเพื่อปลอบประโลม ให้มันรู้สึกดีขึ้นกับสถานการณ์ในตอนนี้ ผมคิดถึงพี่มากเลยรู้ไหม ผมคิดถึงพี่มากๆน้ำเสียงของมันสั่นเครืออย่างชัดเจน ผมไม่เคยเห็นมันอ่อนแออย่างนี้มาก่อนจึงรู้สึกใจหายอย่าบอกไม่ถูก ฉันก็คิดถึงนายเหมือนกัน ในที่สุดผมก็กล้าพูดคำนี้ออกมา ทั้งที่ไม่เคยบอกคิดถึงใครมาก่อน เว้นแต่เมื่อตอนไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนในช่วงตอนเรียนอยู่ปี2จริงๆนะ พี่คิดถึงผมจริงๆนะจริงสิ ปล่อยฉันก่อนได้ไหมหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย มันยอมปล่อยผมแต่โดยดีทว่าในตอนนั้นมันดึงตัวผมเข้าไปประกบจูบส่งความปรารถนาอันแรงกล้าถาโถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว มือใหญ่ของมันโอบกอดเอวคอดของผมเอาไว้ทำให้ส่วนล่างของเราสัมผัสแนบชิดกันจนแทบจะไม่มีช่องว่าง ผมปิดเปลือกตาลงยอมให้มันทำทุกอย่างตามอำเภอใจ ลิ้นสากถูกส่งเข้ามาตวัดเลียในโพรงปากอย่างสำราญใจ ผมแลกลิ้นกับมันด้วยความโหยหา อุ่นไอแห่งความปรารถนาพุ่งพล่านขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ เมื่อได้สติผมก็ประท้วงมันโดยการทุบเบาๆบนไหล่ ไอลีออนยอมผ่าใบหน้าออกมามันยิ้มพลางส่งสายตาหวานเยิ้มให้ผมแล้วกอดซ้ำอีกครั้ง แค่ได้เห็นหน้าพี่ผมก็สบายใจแล้ว กินข้าวก่อนเถอะเจ๊มาลีเป็นห่วงนายมากนะ แกเตรียมข้าวไว้รออยู่หน้าห้องตลอดเลย เรื่องข้าวไว้ก่อน ว่าแต่พี่มาได้ยังไง ฉันตั้งใจจะมาหานายนั่นแหละ ได้ยินข่าวจากป้าร้านอาหารตามสั่งเลยตรงมาที่นี่ พอดีเจ๊มาลีเห็นเข้าเลยพาขึ้นมาหานายที่ห้อง คงเพราะนายไม่ยอมกินข้าวเลยเป็นห่วงมาก รีบกินเถอะเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งเอาหรอก พี่ป้อนผมหน่อยสิ ไม่เอากินเองสิโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วนะ งั้นผมไม่กิน ก็แล้วแต่งั้นฉันกลับ ผมจะลุกขึ้นแต่มันรีบคว้าข้อมือผมเอาไว้เสียก่อน มันทำหน้างอนแล้วคว้าถาดข้าวมาไว้บนตัก กินก็ได้แค่ล้อเล่นเองน่า น้ำเสียงของมันอ่อยๆบวกกับสีหน้าที่งองมทำเอาผมหลุดยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดู มันกินข้าวอย่างมุมมามราวกับคนไร้บ้านที่ไม่มีอะไรตกถึงท้องนานหลายวัน เห็นมันกินได้อย่างนี้ผมก็สบายใจขึ้น แต่เรื่องของเราน่ะสิมันยังน่าเป็นห่วง เฮียหยวนคงไม่ชอบอะไรแบบนี้ก็ลูกชายคนเดียวคงอยากให้แต่งงานมีทายาทสืบสกุลตามฉบับลูกคนจีน แค่คิดผมก็รู้สึกท้อแท้แล้ว รู้ใช่ไหมว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะสิ่งที่นายทำในวันนั้น ได้ยินอย่างนั้นมันก็ชะงักเงยหน้าขึ้นมามองผมทั้งที่ช้อนยังคาปากอยู่ มันดึงช้อนออกจากปากแล้วเคี้ยวอย่างช้าๆสายตาของมันเหมือนคนที่รู้สึกผิด ผมขอโทษที่ทำให้พี่เดือดร้อน น้ำเสียงของมันอ่อยลง ไม่ต้องขอโทษฉันหรอกเพราะฉันไม่ได้เดือดร้อนคนที่เดือดร้อนคือนายต่างหากต้องอยู่ในสภาพนี้ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยต่อให้ต้องโดนหนักกว่านี้ผมก็ยอมเพราะผมชอบพี่ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิด มันเถียงหน้าตั้ง ยังจะมาปากดีอยู่อีก ทำไมต้องทำตัวบ้าบออย่างนี้เพราะความรัก ความรักมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เด็กอย่างนายคิดหรอกนะจากนี้ หยุดผมรู้ว่าพี่จะพูดอะไรห้ามเอ่ยมันออกมาเด็ดขาด ต่อให้ตายผมก็จะชนะป๊าให้ได้ ต่อให้เป็นใครก็ช่างผมก็จะสู้เพื่อความรักของเรา ฉันยังไม่เคยบอกว่ารักนายเลย ผมรีบเถียงกลับพร้อมทำหน้าจริงจังผมไม่อยากเห็นเด็กคนหนึ่งต้องมาเสียอนาคตเพราะความรักที่เป็นไปไม่ได้อย่างนี้ถึงแม้ว่าผมจะรู้สึกดีกับมันแล้วก็เถอะ แค่ผมรักพี่ก็เพียงพอแล้ว พี่ไม่จำเป็นต้องรักผมตอบก็ได้ นายมันดื้อ ดื้อก็รักพี่อะ ถ้าจะมาขอให้ผมหยุด ผมไม่หยุดหรอก มันกอดอกแล้วหันหน้าหนีไปทางอื่น เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นมันงอนถึงจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดแต่ท่าทีที่เห็นตรงหน้ากลับทำให้ผมอมยิ้มได้ ผมควรจะยอมแพ้แล้วใช่ไหม ผมควรจะสู้ไปกับมันใช่ไหม นายงอนฉันเหรอ มันเงียบไม่ยอมหันหน้ามามอง ผมยิ้มแล้วเดินขึ้นเตียงไปนั่งซ้อนหลังแล้วกอดมัน ยื่นใบหน้าไปเกยค้างไว้บนไหล่อย่างแนบชิด จนได้กลิ่นกายอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน ตัวมันอุ่นและหอมกว่าที่คิด ในตอนนั้นรู้สึกได้ว่าหัวใจของผมมันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆผมมีความสุขยังไม่เคยเป็นมาก่อนเมื่อได้กอดใครอย่างนี้ ฉันขอโทษ ที่ดูถูกความคิดของนาย แต่ฉันไม่อยากจะทำให้นายต้องเสียอนาคต เราอายุห่างกันเกินไป ในวันหน้านายจะต้องเจอใครอีกมากมายที่ดีกว่าฉัน ฉันไม่อยากให้นายต้องเสียเวลา มันไม่ได้พูดอะไรต่อแต่กุมมือผมเอาไว้เอียงหน้ามาจูบขมับผมอย่างอ่อนโยนจากนั้นส่งมือมาสัมผัสบนแก้มของผมเบาๆซ้ำไปมาราวกับมันคือของเล่นชิ้นโปรด ผมไม่ได้โกรธพี่เลยนะ แต่ผมโกรธตัวเองที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ผมมันยังเด็กใช่ไหม ถึงทำอะไรเพื่อคนที่ผมรักไม่ได้ นายไม่ผิด และก็ไม่ต้องพยายามอะไรทั้งนั้นช่วงนี้ นายควรเชื่อฟังพ่อของนายก่อนเราควรห่างกันสักพักใหญ่ๆไม่เอาผมไม่มีทางห่างพี่หรอกแค่สักพัก หากนายคิดว่าตอนนี้ยังเด็กยังไม่มีสิทธิ์ทำตามใจได้ทุกอย่าง นายจะต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในสายตาเฮียหยวน ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้พอถึงตอนนั้นนายก็จะได้ย้ายไปพักที่หอพัก อยากทำอะไรก็สามารถทำตามใจได้ไงเอาตามนี้นะ แต่พี่ช่วยติวให้ผมหน่อยได้ไหมถ้าได้พี่ติวผมต้องสอบติดแน่ๆไม่ได้หรอกเพราะป้านายจะจับตาดูพวกเราหนักขึ้นนะสิ ฉันรู้จักติวเตอร์เก่งๆเยอะเลยนะเดี๋ยวจะแนะนำให้ ถึงแม้เราจะไม่ได้เจอหน้ากันบ่อย แต่ก็ยังคุยสายหรือวิดีโอคอลกันได้ไม่ใช่หรอ ช่วงนี้อดทนไปก่อนนะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไงล่ะ พี่พูดจริงๆนะ จริงสิ มันหันมามองหน้าผมอย่างชั่งใจ ผมฉายรอยยิ้มน้อยๆออกมา เพื่อให้มันได้วางใจ สายตาของเราประสานกันอย่างลึกซึ้ง มันเลื่อนสายตาลงมาที่ริมฝีปากของผม พร้อมเคลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ๆ จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของมัน ริมฝีปากของเราสัมผัสกันอย่างเนิบนาบ อบอุ่นและรู้สึกปลอดภัย ทุกครั้งที่ได้สัมผัสไอ้เด็กคนนี้ใกล้ๆ รสจุมพิษเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าของผมร้อนผ่าไปหมด มันตักตวงความหอมหวานอย่างไม่มีหยุด ราวกับหิวโหยมาแสนนาน มือใหญ่ล้วงเข้าไปใต้ชายเสื้อของผมอย่างถือวิสาสะ พอก่อนไม่ใช่ตอนนี้ ผมเอ่ยหลังจากดึงใบหน้าออกมาแล้ว แม้ว่าตอนนี้ จะยังคงส่งเสียงหายใจเหนื่อยหอบอยู่ก็ตาม มันทำหน้างองุ้มเหมือนเด็กที่โดนขัดใจ แต่ผมต้องตั้งสติเอาไว้มากๆ ไม่ยอมตามใจจนเสียเรื่อง พี่ไม่รักผมจริง แค่นี้ก็ไม่ได้ มันใช่เรื่องไหม ถ้านายบรรลุนิติภาวะเมื่อไหร่ ค่อยพูดเรื่องนี้กัน ตอนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ รีบกินข้าวให้หมด ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวป้านายจะมาเห็นเข้า อยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอ มันทำหน้าอ้อน ไม่ได้ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ยายฉันเป็นห่วง มีอะไรก็ทักมาแล้วกัน และอย่าลืมสัญญาของเราล่ะ พูดจบแล้วผมก็ลงจากเตียง รีบเดินออกมาทันที เพราะกลัวว่าตัวเองจะแพ้ลูกอ้อนของมันอีก ผมไม่รู้ว่ามันพูดอะไรบ้าง แต่ยังคงมีเสียงตามหลังมาเรื่อยๆ ก่อนมันจะเงียบลง ผมยืนเอนหลังพิงประตูห้อง แล้วพูดลมออกมาจากปากเบาๆ เพื่อตั้งสติและควบคุมอารมณ์ที่มันคุกรุ่นในใจตอนนี้ให้ได้ หลังจากนี้ผมคิดว่าควรทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่ออนาคตทั้งของผมและไอลีออน